สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เป็นเรื่องกู้ภัยไปรับผู้ป่วยพี่น้อง แต่จุดพีคก็คือหมาหมาแมวแมวพี่น้องหมาหมาแมวแมวจั่งใดบ้านหลังนี้เลี้ยงหมายี่สิบเอ็ดโตวป๊าด เป็นข่อยข่อยก็บ่กล้าย่างเฉียดใกล้เด้อพี่น้องยี่สิบเอ็ดโตวมั่นใจว่าถ้ามีตัวหนึ่งพลาดเข้ามาอีกยี่สิบโตวคงสิบ่นอนเล่นซื่อๆข่อยคิดว่าแบบนี้เด้ไผสิแนมว่ายังไงข่อยเป็นกำลังใจให้กู้ภัย เออ แม้ว่าเจ้าของเรือนสิออกมาอัดวิดีโอต่อว่ากู้ภัยที่บ่ยอมเข้าไปช่วยผู้ป่วยอยู่ข้างใน แล้วผู้ป่วยอยู่บ้าน อยู่ชั้นสองของบ้าน ซึ่งกู้ภัยจะต้องฝ่าดงหมาขึ้นไปรับผู้ป่วย แล้วถ้าเกิดตอนที่เอาผู้ป่วยลงมาแล้วหมามันหวงเจ้าของหรือว่ามันเป็นอิหยังยังไง มันกัดกู้ภัยคือที่เพิ่นเว้าเนาะ โอ้โห แล้วผู้ป่วยอยู่เทิงเปลอะ แล้วถ้าสมมุติว่ากลิ้งลงมาทั้งหมดทั้งผู้ป่วยทั้งกู้ภัยสองสามคนกลิ้งลงมานำกันผู้ใดรับผิดชอบ เจ้าของบ้านเว้าบอกว่าถ้าหมากัดเขาสิรับผิดชอบ แต่ถามว่าผู้ใดสิอยากให้หมากัดแหน่ หมากัดคุณรับผิดชอบคุณรับผิดชอบเท่าไหร่หนึ่งพันบาท ไปฉีดยาตามอัธยาศัย เจ็บจักมื้อ หยุดงานอีกเท่าใด คุณนั่นแหละที่เห็นแก่ตัว อย่าไปว่ากู้ภัยเลย คุณนั่นแหละที่เห็นแก่ตัว คุณบ่คิดเหรอ ต่อ ต่อจากคุณเนี่ยยังมีคนไข้อีกกี่เคสที่ต้องการกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ แล้วจะให้เขามาเสี่ยงกับหมากับแมวคุณมันเป็นไปได้เหรอ แล้วถ้าเกิดกู้ภัยเขาก็เตะหมาคุณคางกระไตเคล็ดจั่งซี้ คุณจะแจ้งความทารุณสัตว์เขาอีกไหม ข้อยคิดว่ากู้ภัยตัดสินใจถูกแล้วที่เก็บของเหล่านี้ไป ถ้าคนเฮารู้สึกว่าอยากให้เขาต้องการให้เขามาช่วยเหลือ ลูกช่วยเหลือหยัง คุณควรสิเก็บหมาของคุณให้เรียบร้อย แม่นอยู่เก็บแต่ก็อยู่ใต้ถุนเรือน แล้วมั่นใจได้จั่งใดมันสิบ่โผล่มาใส่กู้ภัยเขาวะ เออ คุณเลี้ยงหมาเยอะอะ บ่มีผู้ใดไปว่าคุณดอก แต่คุณต้องเผื่อใจเหตุฉุกเฉินแบบนี้ด้วย มีกรงมีคอกขังอย่างถูกต้อง ยามเวลาคุณมีเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นแบบเนี้ย คุณจะได้เอาหมาของคุณเข้าบ้านเข้าหยังไปให้มันเรียบร้อย เออ คุณห่วงความปลอดภัยของญาติคุณ แต่คุณบ่ได้ห่วงความปลอดภัยของคนอื่นเลย เออ คำพูดของคุณที่ออกมาจากกล้องเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดเลย สำหรับมุมมองของข่อยนะ คนอื่นสิมองยังไงข่อยบ่รู้ สำหรับข่อยข่อยว่า โอ้ คุณเห็นแก่ตัวมาก คุณเว้าแบบเนี้ย คุณบ่ได้คิดเลยว่ากู้ภัยเขาก็เจ็บเป็น เนาะ เขาทำงานจิตอาสา แต่เขาก็เจ็บเป็น เขาก็ย้านเป็นคือกัน บ่แม่นว่าย้าน บ่แม่นว่าเจ็บเป็นแต่คุณ ใจเขาใจเฮาล่ะเนาะ เออ เว้าใส่ทำนองว่า เออ เดี๋ยวให้ตายค่อยมาเก็บศพนู่นนี่นั่น เชื่อไหมเก็บศพเขาก็บ่มา ถ้าเกิดคุณบ่เก็บหมาคุณก่อน หลายคนคอมเมนต์ว่า ก่อนสิเก็บหมา ยี่สิบเอ็ดโตว ให้เก็บหมาหนึ่งโตว อยู่ในปากเจ้าของให้ได้ก่อน อันนี้คือคอมเมนต์นะ เออ แต่บางทีข่อยก็ร้อยคิด จริงหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เบาๆ บัดที่นี่ ผู้เป็นแม่ออกมาเว้าทำนองว่า ลูกอาจจะเกิดความเครียด แต่เลยเว้าไปโดยบ่คิด ใช่ ถูกต้องไม่คิด แต่เครียดเรื่องงานไม่จำเป็นต้องมาลงอารมณ์ใส่คนอื่น อีกอย่างหนึ่งเข้าใจว่าห่วงคนป่วยที่อยู่ข้างเทิงเรือน ถ้าบ่ซั้นก็ลองตะลูดกันลงมาแล้วมาส่งกันอยู่หน้าเรือนไหม ถ้าคุณเอาหมาของคุณไม่อยู่อ่ะ แล้วคุณเป็นคนใจดีเนาะ เลี้ยงไว้หลาย แต่เราก็เว้าบ่ได้ มันเป็นความพึงพอใจของแต่ละคนของแต่ละบ้าน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราจะชอบหมาไม่ชอบหมามันบ่เกี่ยวกับเรา แต่เรื่องเหตุฉุกเฉินเรื่องแบบหยังแบบเนี้ย คุณต้องจัดการหมาคุณได้ บ่แม่นยกความเสี่ยงให้กับผู้อื่น แบบนี้มันบ่โอเค แล้วหมาที่คุณบอกว่าเพื่อนบ้านเขาเอามาฝากเลี้ยง แล้วถ้าเกิดตัวนั้นเป็นตัวที่เปิด ตัวนั้นเป็นตัวที่กัดล่ะ คุณรับผิดชอบเขายังไง เออ เว้าเอาแต่ใจอะมันก็เว้าได้อยู่ ไผก็เว้าได้ มุมุดไปแต่รูเจ้าของมันก็เว้าได้ แต่ผู้เป็นแม่ให้สัมภาษณ์นี่ถือว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างจะแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะว่าเรื่องมันเกิดไปแล้ว วิดีโอมันก็หลุดออกไปแล้ว โพสต์ลงไปแล้ว เออ เนาะ